ครับวันนี้จะมาบอกอาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ว่าวิธีการเลี้ยงหอยของผมผ่านมากี่วิธีแล้วนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมเคยเลี้ยงในวงปูนบ่อซีเมนต์นะครับ ผมเลี้ยงได้ประมาณสักหนึ่งเดือน แล้วก็มันจะทยอยตายเรื่อยๆครับ ขนาดผมพักน้ำไว้เป็นอาทิตย์นะครับถึงจะใส่หอยลงไปก็มันถ้าเกิดมันเริ่มตายหนึ่งตัวแล้วมันก็จะตายไปเรื่อยๆตายไปจนหมดถ้าเราไม่ดูแลดีๆ ขนาดตอนนั้นผมตั้งใจดูแลมากเลยนะครับ มันก็ มันก็ไม่รอดแต่บางคนที่เขาเก่งๆเขารู้เขาก็ทำรอดนะครับ แต่ผมก็เลยมาลองวิธีอื่น ก็วิธีต่อมาที่ผม เลี้ยงต่อจากวงซีเมนต์เลยก็คือผมซื้อกระชังมา แบบนี้ครับ สามอันผมเอามาใส่ไว้ในสระแบบนี้นะครับ อันนี้มันมีปลาอยู่นะครับ ผมก็เลยต้องเอามา แยกไว้แบบนี้ให้มันอยู่ในในกระชัง มันก็มันก็มีโอกาสรอดเยอะนะครับ แต่มันก็มีตายให้เห็น แล้วพอหลังๆมาผมมาลองดูมันก็ มันเหลือน้อย มันก็เลย มันรอดแต่มันก็รอดไม่เยอะ คราวนี้ผมก็มาซื้อถุงแบบนี้ครับ เป็นการเป็นถุงเลี้ยงหอยโดยเฉพาะนะครับ ไว้สำหรับเลี้ยงหอยเลย ผมซื้อไปทั้งหมด น่าจะสี่สิบห้าถุงนะครับ ถุงละหกสิบบาทนะครับ ตอนนั้นที่ผมซื้อสั่งทำ ผมเลี้ยงไว้ก็ ถุงลึกลงไปเมตรครึ่งนะครับ แต่มันก็เกือบถึงดิน